สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับพลวัฒน์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนของผมอีกเช่นเคยนะครับ และนี่นะครับ ผมก็นั่งอยู่แปลงเตรียมปลูกนะครับ ใช่ครับแน่นอนวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกพืชตระกูลถั่วนะครับ คือถั่วลิสงนะครับ นี่นะครับ ถุงเมล็ดพันธุ์ที่ท่านผู้ชมได้เห็น ที่ผมวางไว้ด้านหน้าของผมนะครับ ก็คือถุงเมล็ดพันธุ์นะครับ ถั่วลิสงนั่นเองนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสง ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ เมล็ดสดๆนะครับ ที่กระเทาะออกมาจากเปลือกของเขานะครับ เปลือกถั่วนะครับ ถั่วลิสง โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการปลูกและขั้นตอนการปลูกนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง จะทำอย่างไรบ้างนะครับ ไปกันเลยนี่ก็จะเป็นหลุมนะครับ ที่ผมได้ขุดเตรียมไว้สำหรับการปลูกนะครับ นี่นะครับ ระยะห่างก็อยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะครับ ต่อหนึ่งหลุมนะครับ นั่นละระยะห่างของต้นนะครับ ระยะห่างของแถวก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรเช่นกันนะครับสำหรับหลุมปลูกถั่วลิสงนะครับ นี่ครับ ด้านนู้นผมก็ได้ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือด้านนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับ นู่นไปนู่นนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มปลูกกันเลยครับ ในการปลูกนะครับหนึ่งหลุมผมก็จะหยอดเมล็ดก็ประมาณ สามถึงสี่ เมล็ดนะครับ นี่นะครับ จากนั้นผมก็นำเท้าถมเลย วิธีปลูกง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับ หยอดเมล็ดลงไปนะครับ สามถึงสี่ เมล็ดต่อหนึ่งหลุม โอเคครับ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เต็มพื้นที่เลยเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวิธีการปลูกถั่วลิสงนะครับ ก็ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมครับ แค่มีเมล็ดพันธุ์แล้วก็พื้นที่นะครับในการปลูก เราก็สามารถปลูกพืชผักที่เราต้องการปลูกได้ ดูอย่างง่ายดายนะครับสำหรับขั้นตอนก็ของผมก็พาท่านผู้ชมไปดูทุกขั้นตอนก็มีวิธีไม่ยุ่งยากง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆปลูกแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายให้ปวดหัวนะครับ ปลูกพืชปลูกให้ง่ายนะครับ สบายๆโอเคครับสำหรับวิธีการปลูกถั่วลิสงในวันนี้ ผมก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการปลูกแล้วก็วิธีการปลูกนะครับ ผมก็ได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ ต้องขอจบการนำเสนอวิธีการปลูกถั่วลิสง ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องของพลวัฒน์ฟาร์มไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูนะครับ หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมอัพวิดีโอใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สุขสบายร่ำรวยเงินทองแข็งแรงทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ